สวัสดีจ้า กินตำบักหุ่งเดึกๆ นำแม่นี่ น่องไก่ พี่น้อง เส้นก็ได้เนาะพี่น้อง ผัก มาเด้อจ้าเด้อ เหี่ยวน้ำมาเหี่ยวแห้ง ตำบักหุ่งนำแม่นี่ ของแซ่บบอกต่อ มื้อนี้บ่ได้เว้าหยังหรอกจ้า แต่ว่ามันต้องกินตำบักหุ่ง คือบ่อยากพี่น้อง <laughs> มันเลยแซ่บเนาะ เป็นไล่ตามพี่น้อง มื้อนี้เป็นทรง อยากตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> บ่เคยบ่เคยอยากจักเทื่อ เลิกงานมากินตำบักหุ่ง อ่างพี่อ่างน้องกันนะวะ <laughs> เนาะพี่น้อง นี่บ่ค่อยกินพี่น้อง บ่มีหมู่ก็บ่อยากกิน นี่รู้สึกว่า อยากกินตำบักหุ่ง มาเลยจ้ะเด้อ รอบเลย เลิกงานมา ของแซ่บ แซ่บเลยพี่น้อง เลิกงาน บ่ได้เบิ่งทรงผมเจ้าของ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ คืออยากแต่มื้อเว็นละมั้ง เพราะแถวนี้อยู่มันมีหม่องขาย หม่องบ่มีขายหยัง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ไปเย็นตาโฟ กินต้องย่างมาออกปาก มาปากซอย แซ่บอยู่นะ เฮ้ย จะแค่ปลาทูนำจ้ะ คิดว่า พี่น้องอย่าลืมพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้ไปปิดฤดูกาล สาวน้อย เพื่อนเนี่ย แต่ว่ามันนี่ก็เบิ่งสตรีมไลฟ์เพิ่นอยู่ดอก แล้วก็เลยมาอยากกินส้มตำ แซ่บๆ เอาสู่พี่น้องฟัง บ่ได้ไปดอก เบิ่งทรงผมโลดพี่น้อง เอามันหยองทำไม บ่อยากจะอิ่มเลย ฝนก็มืดเบิดมื้อพี่น้อง มันบ่ตก แต่ว่าบ้านมันตกเบิดมื้อ บ่ได้กินอ่างเลยจ้ะ อื้อหือ ย่านแสบท้อง มาเลยแหละอดบ่ได้อีหลี ก็เลยคิดว่าเอาจักหน่อยก็นะ เนาะพี่น้อง มันไปกินยามมื้อเช้ามันก็บ่ใช่พี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ บ่เชื่อบ่ส่วงแม่พี่น้องมื้อนี้ ไปกินส้มตำเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ กดซับสไครบ์นำพร้อม คลิปนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นหวยมาจากทางใด รู้สึกมันโอเคอยู่ ฝากไปคือเก่าล่ะพี่น้อง ให้กดไลค์กดแชร์ให้เนาะจ้านะ แซ่บอยู่ สมกับหวยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เหลือแค่นี้แล้วจ้า เลิกแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายเด้อ สวัสดีจ้า